สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาวัดพุทธมงคลเด้ค่ะ วัดพุทธมงคล อยู่ อ่า อำเภอ กันทรวิชัยเนาะค่ะ พุทธมงคล นี่สิเป็นกลุ่มพวก เอ่อ สังฆทานพวกหยังเด้อค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดพุทธมงคลค่ะ เพิ่นก็สิมีขาย ผู้ใดสิเฮ็ดสังฆทานก็เฮ็ดได้ค่ะ นี่สังฆทานร้อยบาทเด้อ วัดพุทธมงคลหลวงพ่อ หลวงพ่อ นี่เป็นหลวงพ่อโบราณเนาะ ลูกขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อค่ะ ให้ปังๆเด้อพ่อเอ้ย ให้มีคนเบิ่ง ให้มีคนเบิ่งรูปที่ลูกถ่ายหลวงพ่อไปนี่ล่ะ ให้มีคนเบิ่งหลายๆเด้อหลวงพ่อเอ้ย อืม เอิ้นหลวงพ่อยืนค่ะเพิ่นยืน อืมเพิ่นยืนอยู่จั่งซี้เด้อผู้ใดเห็นเพิ่น อันเพิ่นนอนแล้วก็เออ เพิ่นลางบ่ดีแล้ว อืม อืม อืมค่ะหลวงพ่อโต เพิ่นอยู่ใต้ต้นโพธิ์ค่ะ ต้นโพธิ์ใหญ่ อืมใต้ต้นโพธิ์เพิ่นก็สิมีพระพุทธรูปเรียงกันอยู่ แล้วผู้ใดอยากสิถวายสังฆทานก็ถวายได้ งามเด้อค่ะงาม เพิ่นแต่งองค์ทรงเครื่องงามหลายค่ะ นี่เป็นช้างม้า ช้างม้าไก่ เพิ่นเอามาแก้บนถวายบ่ หลายปานนี้ก็สิแม่นล่ะค่ะ นั่นคืองานวันลอยกระทงเนาะ เออ ลอยกระทงวังกี้ เพิ่นก็สิมีการก่อพระทรายค่ะ เพิ่นเอาทรายขึ้นมาแล้วให้เรา มา ก่อพระทรายทำบุญ ก่อพระทราย นำกันค่ะ หลวงพ่อพระยืน เพิ่นก็สิเฮ็ด หลวงพ่อพระยืน นี่ก็สิเป็น ประเพณี เนาะค่ะ เป็นประเพณี พระวาดพระบ่แม่นพระวาดดอก ก็คือเป็นอ่ารูปภาพคือภาพอ่า จิ๊กซอว์ล่ะเพิ่นเอามาต่อกัน จ้ะ พระ พระก็บ่รู้เนาะ ว่าเป็นพระ ปางใดแหน่แต่ก็ สิเป็นพระโบราณเดะค่ะ ลูกขอถ่ายไปลงคลิปหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ คือเพิ่นสิบ่ได้วาดไว้แล้วเป็นคือ อ่า แบบ นั่น เฮ็ดแบบ สามมิติเนาะ ค่ะ เป็นภาพสามมิติ เป็นวิถี ชีวิตของ คนบ้านเราค่ะ ค่ะ ป้าก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเด้อค่ะ เพราะนี่ก็ ฟ้องอยู่กับภาพแล้ว ค่ะ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ด โดยอ่า นิสิตภาควิชาทัศน ทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ เพิ่นเฮ็ด ป้าก็สิบ่ได้เว้าอิหยังเด้อค่ะเด้อ ก็ให้อ่า ท่านผู้ชมกับ เอฟ ซี เบิ่งเอา นี่ลงไปนี่ก็สิเป็น วัดเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นวัดเนาะค่ะ ข้างในนี่เป็นวัด โทษค่ะ ข้างในนี่เป็นวัดแม่นบ่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็มีแต่แค่ข้างหน้านี่ที่แบบคนมากราบไหว้แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นวัดร่มรื่นค่ะ ร่มรื่นอยู่ อืม อืม ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ